North deep นะ5 4 3 2 1 engage มา drop มา drop มา big cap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  damage ครับไปโอเคไม่เป็นไร turn กลับมาเซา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 มาเดฟแทงซีซีเดฟแทงซีซีข้างหน้า เซามาเซามา walk เซามา walk เซามาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ระวัง
เซามาเซามา
บอกเข้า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 ระวัง
auto hit auto hit ตีธรรมดาตีธรรมดาตีไปตีไปตีไปตีธรรมดาแล้วขึ้น
ตัวเดียวเนี่ย
ขึ้นโชกขึ้นโชกขึ้นโชก
เฮ้ยมีกลางไทยนะ
ขึ้นโชกมาขึ้นโชกมาขึ้นโชกมาเฮ้ยกระทายแล้วมันกระทายนะ
เฮ้ยดีเพสใกล้ๆคอลเลอร์หน่อยดีเพสอะ
ไปแล้วกระทายวิ่งไปแล้ว
ปล่อยมันไปมันไม่ได้มาเซิร์ฟเราใช่มัน
เมื่อกี้มีใครเอาดับอีไปป่ะไม่มีนะ north east มา north east มา ลูก north east deep นะใน5 4 3 2 1 drop มา สวยกูทิศกูทิศโฟกัสดิ
ไม่สวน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 
เอาเสาเสาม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 า
ถอยไว
เสามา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  walk เสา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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิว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 เสามาเสามาแล้วขึ้น north turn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  north เดฟแทงซีซีให้หน่อยซีซีให้หน่อยพี่ north CC
ไม่คุณเจมส์ให้ดีเพสอยู่ใกล้คอลเลอร์หน่อยมันวิ่งตามก็ไม่ทันเลย
ใกล้ๆหน่อยดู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  west มา west มา west มา look west นะ look west นะเตรียมเกตที่ west นะใน5 4 3 2 1 drop west มา drop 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 มา drop มา drop มา drop มาแล้วออกจาก choke ให้ไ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 ว walk east ไปเตรียม potion นะ focus potion focus potion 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 defense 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 สวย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 แล้วพูดมาพูดมา walk in walk
เสามาเสามาเสามา
west ไป west ไปเหยียบ west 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 ขึ้น north west มาขึ้น north west มาขึ้น north west มา already 5 second already 5 second เตรียม engage นะ look north west นะใน5
บินไปเลยดีเพสอะ
3 2 1 drop มา drop มา drop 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 สวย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 ช้าไปช้าไป โอเค A1 A1 focus focus defense focus defense space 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 and ball space and ball space and ball focus defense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  ไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิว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 รับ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 สวยรับสวยรับสวยรับสวยโอเค A1 full engage อาเซานะใน5 4 3 2โดนโดนโดนขัดโดนขัดเออ3 2 1 drop มา drop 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 สวยสวยสวยกู damage กู damage กู damage ตีไปตีไปเอาตายเอาตายคิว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  low HP คิว low HP เดลิฟเดลิฟเดลิฟ
ไวไปดิผมดาว
ไวไปนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มัน โทษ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 โอเคแล้วลงเสามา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 ก่อนเสามาก่อนเสามาก่อนเสามาก่อน
ข้างบนมีนะข้างบนมีนะข้างบนมี
เสามาก่อน and space and space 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 ไอ้สิบแจ็คสิบแจ็คอยู่ซ้ายมือสิบแจ็คอยู่ซ้ายมือออกออกออก east มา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  east มา east มาขึ้น choke ขึ้น choke ที่ east นะเตรียม look north นะ engage ที่ north นะใน5 4 3 2 1 drop north มา drop north มา big cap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  โอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรแล้วเอาเสามาเสามาเอาตัวใกล้ตายใกล้ตายได้รับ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 สวยรับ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 สวยแล้วลงเสามาเสาให้ไวเสาให้ไวเสาให้ไวฟังฟังเสาให้ไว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 เลยเสาให้ไวเลยลงเสาไม่ไวเลยเสาไม่ไวเลยเสายาวเสายาวเสายาว walk เสายาว walk เสายาว สิบแจ็คอยู่บนสิบแจ็คอยู่บนเสายาวเสายาวเร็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 ววอล์กมาวอล์กมาวอล์กเสามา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 เตรียมไปเก็บที่เวทนะใน5 4 3 2 1 drop มา drop มา drop มา drop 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 สวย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 กูทิศกูทิศกูทิศแล้วลงเสามาเสามาเอ้ยดีวอยู่ซ้ายมืออีทไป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 รับรับรับด้วยรับด้วยแล้วอี
ออกมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ววิ่ง
ปูอีทเลยปูอีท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 ปูเสาอีทปูเสาอีทปูเสาอีทปังปังปังปูเสาอีทปูเสาอีทเสาอีทให้ยาวเสาอีทยาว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 คิวหน่อยคิวหน่อยคิวฟอนหน่อยคิวฟอนหน่อยคิวฟอนหน่อยขึ้นโชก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 รับเพื่อนด้วยรับเพื่อนด้วยเอ็นเกตที่โชกนะใน5 4 3 2 1 drop ที่โชก drop ที่โชก drop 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 สวยสวยสวยแล้วลงเสาลงเสาเสามาเสามาเสามาเดี๋ยวแทงซีซีให้หน่อยเดี๋ยวแทงซีซีให้หน่อยรีวอลมันบอลรีวอลมันบอลเร็วเร็ว position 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 ลงเสามาเสาให้ยาวเสาให้ยาวเสาให้ยาวเสาให้ไวเลยเสาให้ไวเลยเสาให้ไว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 เสามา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 ออกจากโชกออกจากโชกออกจากโชก space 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 ออกจากโชก space ออกจากโชกสวยสวยสวยแล้วโฮโฮโฮไม่ไม่ไม่โฮไม่โฮเสายาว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 โทษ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 เสายาวเสายาวเสายาวโอเคลุกน็อตนะ ลูกน็อตลูกน็อตโอเคเอวันเอวันลูกน็อตลูกน็อตเต็มเจ็ดที่น็อตได้ใน5 4 3 2 1บิ๊กแคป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 ออนสวยโอ้โหโคตรสวยเลยว่ะโอเคแล้วลงเสามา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 เสาอีกเสาอีกเสาอีกเสายาวหน่อยเสายาวเฮ้ยลงนกลงนกลงลงนกเสายาวเสายาวเสายาวเลยฮิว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 บอลหน่อยฮิวบอลหน่อยฮิวบอลหน่อยเดฟแทงเดฟแทงซีซีหน่อยอย่าให้มันเหยียบเราอย่าให้มันเหยียบเราเสามาเสามาฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพ
ข้างหลังเร็วๆข้างหลังเร็วข้างหลังเร็ว
สิบวิสิบวิสิบวิมีเจ็ดลงเสามาเสามาเสามาเสาม{sa˩˦wma˧}าเสายาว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  space หน่อย space หน่อย space หน่อยเอ็นเกตเอ็นเกต on me นะใน5 4 3 2 1บิ๊กแคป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 เอ็นเกตสวยสวยสวยแต่ไม่ตายเลยว่ะสวยแต่ไม่ตายเลยว่ะโอเคเอวันเอวัน space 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 ลิฟเลย space ลิฟเลย space ลิฟเลยแม่งเหยียบยับเลยแม่งเหยียบยับเลย
ลองโบแตกพี่ลองโบแตก
เออ space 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 ลิฟ space ลิฟหมดแล้วหมดแล้วเราหมดแล้วเราหมดแล้ว
ไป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 ไม่ต้องรอรีบเลยรีบเลย
เล่นสวยเล่นสวยเล่นดีมากแต่ว่า
มันเยอะไป
เราแพ้บอลว่ะเออมันเยอะไปแพ้บอลแพ้บอลแพ้ขาดเลยอ่ะมันไม่ขาดหรอก
มันเยอะดิ
เหมือนกัน
ตายเยอะอยู่นะ
มันแค่เยอะ
เร็ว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 
ทีแล้ว
ลุงสีลุงสี
3 วิ 2 วิอย่าหมู
มันเยอะจัดเลยอะดิ
เร็วเร็วไม่ไม่เอามันกัดผมอยู่
ไป
ชนกับใครวะชนกันเองชนกันเองกับใครไม่รู้
มัน20ดิได้ดิ
เออมันเยอะไป
ปียักษ์ปียักษ์ปียักษ์
คือเราเก็บมันไปเยอะแล้วยังเหลือเยอะเลย
อุ้ยผมได้โคตรเยอะเลยคิว
ผมก็ได้เยอะโคตรเยอะเหมือนกัน
ทำไมผมฮิวใครไม่ตายเลยวะศัตรู
คิวใครดูใครไม่ใช่คือยังไงวะพี่
ทำไมไม่ได้คิวเลยวะ
รองเท้ามาไม่ทันนะวิ่งไม่ทันตะกี้
ยังกี่ลงเยอะอยู่
ชนกับใครเนี่ยชนกับไม่เซ็ตไม่ซิตรีโวลูชั่น
เสียดายถ้า
รีโวลีฟเหรอทำไมมันโดนอะไรเหยียบมามันขึ้นมาวะ
แล้วมันยังเกมตัวนี้ไม่ได้กัน
ไม่มีเราไม่ได้เก็บของเลยเด็กประเด็น
ลิงได้
ผิดนะพี่
เก็บไม่ทันนะดิแม่งนัวจัด
เนี่ยแต่ขี่ม้าตัวป่าไปเก็บ
ใครว่าเก็บไม่ทัน
เบนล็อกด้วยถือเบนล็อกด้วย
จริงแม่งกำลังทำงานอยู่เต็มเลยบัตร
โอ้รีโวแม่ง